สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ Tei CH คนหล่อเช่นเคยนะครับโอเคก็วันนี้นะครับเราจะทำตามสัญญานะครับผมก็คลิปที่แล้วนะที่ผมทำคลิปนำสมุด lucky และสมุด mimic ไปประมูลนะครับแล้วก็ถ้าถึง 500 ไลค์นะครับเราจะมาใช้ฮิวทั้งหมดนะเขาเรียกว่านำฮิวด้วยนำฮิวหรือว่าสัตว์ยักษ์เนี่ยมาประมูล1เพชรนะฮะแต่ว่าคลิปนี้พิเศษหน่อยนะทุกคนผมจะประมูล5ฮิวนะหรือว่านำ5ฮิวเนี่ยแบบเด่นๆเลยเนี่ย5ตัวไปประมูลเริ่มต้นที่1เพชรนะครับก็จะมีตัวอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับตัวที่จะมีนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าฮิวแฮปปี้ล็อกหรือว่าหินนะหินเทานะครับแล้วก็จะมีเทคโนนะครับ1ตัวก็น่าจะเป็นตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ผมน่าจะเก็บไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหม่นะครับสตรอเบอรี่นะครับนี่โคกี้นะสตรอเบอรี่โคกี้แล้วก็โดมินัสนะครับอีเตอร์นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งสุดท้ายก็คือลักกี้ผมจะเอา3เซิร์ฟและเอ้ยไม่ดิผมจะเอา3ตัวที่เอามาประมูลในเซิร์ฟโปรเทนะฮะและอีก2ตัวเนี่ยเราจะเอาไปประมูลเซิร์ฟ normal ปกตินะครับเพราะว่า2ตัวนี้ผมชิวๆอยู่แล้วแต่3ตัวนี้พี่ขอกำไรนิดนึงหรืออาจจะไม่ได้กำไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะลุ้นนะครับงั้นก็ใครที่อยากไปดูแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอสปอนเซอร์นิดนึงนะครับร้าน Nemo Shop บริการแบบ Pet Simulator 99 อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเว็บของ Nemo Shop นะครับนี่บริการจำหน่ายแบบ Pet Simulator 99 และยังมีบริการจำหน่ายตัวละคร Tower Defense นะครับกดเข้าไปได้เลยนะฮะก็จะมีบริการต่างๆตามนี้ใครที่ขี้เกียจหาย TNT กุญแจก็มีขายหมดเลยนะครับเพียงแค่กดเข้าไปที่อยากที่จะซื้อนี่ฮะก็จะมีใส่รหัส password และปิด2ชั้นด้วยนะครับผมและส่วนเลื่อนมาด้านล่างก็จะมีเขาเรียกว่ากล่องสุ่มนะครับมีทั้งแบบมีเกลือและแบบไม่มีเกลือนะฮะแบบไม่มีเกลือก็จะแพงหน่อยนะครับซื้อแบบพอกดซื้อไปแล้วนะฮะจะได้รหัสมานะครับผมรหัสก็จะลุ้นอีกทีว่ารหัสนั้นนะจะได้ฮิวหรือว่าไม่ได้ฮิวนะฮะแล้วก็มีทั้งไก่เพชร1ล้านนะครับใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับน้องชายมาเราลุยกันเลยดีกว่าไหมผมเปิดที่500,000จะไม่มีใครประมูลเลยอ่ะเฮ้ยมันอยู่กันปะเนี่ยผมหาเซิร์ฟลองไหมนี่เนี่ย AFK 1คนเห็นไหมกระโดดรัวๆเขา AFK กันเหรอคนก็เยอะนะผมลองหาอีกสักเซิร์ฟหนึ่งก่อนนะครับโอเคทุกคนหลังจากที่ผมหามานานเนี่ยผมคิดว่าเซิร์ฟนี้น่าจะโอเคนะดูจากที่มี titanic กันเยอะขนาดนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ก็เดี๋ยวผมจะลองเริ่มที่ประมูลเซิร์ฟนี้กันเลยดีกว่านะครับผมหามุมตรงนี้แล้วกันนี่ mailbox ตรงนี้เลยนี่มุมดีครับอ่ะเราจะเริ่มกันที่เซิร์ฟกันก่อนนะครับสำหรับเซิร์ฟโปรเทสผมอยากลองเป็นเทคโนนะน่าจะเป็นเทคโนนะครับผมนี่ตัวนี้นะพิวเทคโนแคทนะฮะตัวนี้ผมไม่ได้ขออะไรเยอะขอ 3.5 ล้านขึ้นนะครับแล้วก็ทุกคนดูนะมันมีเขาเรียกว่า tag number ด้วยนะครับแล้วก็เวล59 ไม่ได้ใส่ charm สักเม็ดนะฮะน่าจะแพงผมขอ3ล้านจุด5ขึ้นไป let's go ทุกคนเอาแล้วครับโอ้โหคือใจจัดเลยนะกล้าขายเนี่ยเขาเรียกว่ากล้าประมูลดีกว่าไม่เป็นไรคอนเทนต์ไปเฮ้ยกลิ้งไหมกลิ้งผมไม่กลิ้งหรือว่าผมไม่ได้ยินวะเอาละครับ1เพชร2กันก่อนปุ๊บโหไม่มี charm อย่างนี้ต้องประมูลแล้วหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีใครประมูลเลยเหรอเฮ้ยนี่การประมูลอยากให้เสียงมันดังอะเวลาผมลงประมูลไปผมไม่ได้ยินอะมันต้องเข้าไปใกล้ๆกว่านี้หรอมั้งตอนนี้นะครับ37วินะครับยังเงียบอยู่นะครับเฮ้ยหรือว่าจบที่1เพชรเนี่ยเฮ้ยไม่มีใครสนใจเลยเหรอเอาละครับมีคนใส่ไป1เพชรครับมีใครสู้หรือเปล่านี่300,000มาแล้วผมว่าแม่งน่าจบน้อยว่ะรอบเนี้ยเดี๋ยวเราดูว่าจบที่เท่าไหร่เฮ้ยเซิร์ฟโปรเทสนะนี่ครับมีคนสู้เลยครับ400,000แล้วครับมีคน bid ละถ้าเซิร์ฟนี้ผมไม่ขาดทุนผมก็จะเล่นเรื่อยๆแต่ถ้าแบบมันไม่ได้อะไรเลยเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับแต่ถ้ามันแบบว่าพอไปต่อได้ผมก็จะประมูลเจ้าสตรอเบอรี่ต่อนะครับเป็นตัวใหม่นะคอกี้1.3 ล้านมาได้ครับสู้ไหวเปล่านี่ล้าน 1.31 ครับเอาแล้วประมูลให้เล่น2ล้านครับผมกะ 3.5 ขึ้นนะขอเหอะเฮ้ยเพื่อนดูแลบหน่อย2ล้านเอง2.1 เอาประมูลกันไป bid กันโหดๆแต่ผมไม่แนะนำนะคนไหนที่แบบว่าซื้อมาแพงแล้วแบบอยากจะเก็งกำไรหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องประมูล1เพชรเหมือนพี่นะเพราะยังไงก็ต้องเตรียมใจขาดทุนไปด้วยนะครับ 2.33 ได้อยู่ได้อยู่ 2.36 2.5 มาแล้วครับตอนนี้นะเราขาดทุนไปประมาณล้านเพชรล้านเพชรก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมอยากได้ 3.5 มันมีฮิวตัวหนึ่งผมขาดทุนไปเยอะมากผมซื้อไปประมาณ3ล้านกว่าๆผมโดนไป 2.2 ผมนั่งงอมเลยแต่ว่าอันนั้นเกิดในไลฟ์สดนะ FC มาประมูลกันอันนี้ผมลองประมูลในเซิร์ฟโปรเทดดูว่าเราจะขาดทุนไหมแต่ว่าตั้งแต่ผมประมูลมาเนี่ยเซิร์ฟโปรเทดไม่เคยขาดทุนเลยนะครับแบบเท่าทุนบ้างหรืออาจจะแบบมากกว่าทุนด้วยนะครับผมอยากจะรู้ว่ามันจะสุดๆได้เท่าไหร่นะครับโปรเทดแต่ผมว่ารอบนี้มีลุ้นอยู่ว่าจะขาดทุนนะครับเพราะว่ามีคนประมูลแค่3คนเองผมประมูลกันถี่มากนะครับ 2.8 ล้านแล้วนะทุกคนตอนนี้ยังไงก็คุ้มอ่ะถ้าเป็นผมผมจะใส่ไปเลยนะ 3.5 หรือ 3.4 ก็ได้เฮ้ยมีคนประมูล titanic ว่ะ titanic คริสต์มาส present ผมลองประมูลอันนี้ด้วยดีกว่าคือผมอยากได้สักประมาณไม่เกิน 550,000นะครับถ้าพี่ไลค์รับอีก100กล่องเนี่ยคือตอนนี้ผมเห็นแล้วว่ามัน1,000ไลค์นะครับก็น้องๆเตรียมกล่องขายพี่ได้นะพี่น่าจะรับประมาณ 500,000 550,000ประมาณนี้แหละว่าราคากล่องมันตกลงแล้วนะครับพี่ก็ต้องรับในราคาที่แบบพอไหวไม่ได้รับไปขายต่อหรือว่าไป trade นะรับเอามาทำคอนเทนต์นี่แหละทุกคนขายพี่ถูกๆด้วยโอเคไหมเดี๋ยวพี่ไลค์รับกล่อง titanic คริสต์มาสเนี่ย100กล่อง 2.99 ยังไงก็คุ้มอ่ะเองไม่ต้องคิดมากหรอก 3.5 ไปเพื่อนเนี่ยมันคิดมากกันเนี่ยคือแค่นี้มันก็ได้กำไรแล้วเนี่ย 3.2 นี่คือยังกำไรอยู่นะเอาไปขาย 3.4 3.5 ยังไงก็ออกครับ 3.5 นี่คือ base แบบพื้นฐานที่มันแบบควรที่จะออกเลยนะ 3.7 ก็คือแบบกลางๆครับ 4M นี่คือร้อนไม่ใช่ร้อนเย็นแบบอ่ะชิวๆฉันจะออกไม่ออกก็แล้วแต่โอ้โหเหมือนจะจบที่ 3.27 หรือเปล่าตัวนี้ยังไงโอ้โห 3.27 นะครับขาดทุนไปประมาณ 230,000 เพชรก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแล้วแถมรับฟาร์มเวลเขาด้วยเนี่ยเวล 59 โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อสำหรับสตรอเบอรี่เนี่ยครับตัวนี้ครับคอกี้โอเค1เพชรครับผมไปวางแล้วเรียบร้อยมาดูกันซิว่าเราจะจบที่เท่าไหร่นะครับคือถ้าคลิปนี้ถึงสักประมาณผมขอแบบเวอร์ๆนะขออย่างเงี้ยอาจจะทุกคลิปเลยก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ผมใช้เงินไปเยอะนะครับกับคอนเทนต์อะไรประมาณนี้ก็ขอสักประมาณ500ไลค์เหมือนเดิมนะครับถ้าถึงเดี๋ยวผมจะกลับมาทำประมูล1เพชรอีกนะอาจจะเป็นของอย่างอื่นนะครับอาจจะไม่ใช่ฮิวอาจจะไม่ใช่ของนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวจะมาดูซิว่าฮิวเฮปปี้ล็อกเนี่ยเขาจะประมูลเริ่มต้นที่เท่าไหร่กล้าเปล่า1เพชรมันคงไม่มีใครกล้าหรอกครับเห็นเทคโนไปถ้า2ล้านผมประมูลผมจะจดที่ 2.15 ครับผมเนี่ยผมจะประมูลอย่างนี้นะครับถ้าเกินนี้ผมก็จะสู้ถึง2ล้านไม่ผมไม่สู้แล้วผมเอาแค่นี้พอผมพิมพ์ดัก 2.1 นะก็เลยกลายเป็น 2.15 นะครับน่าจะมีลุ้นว่าจะได้มี charm ปะเนี่ยโอ้ไม่มี charm ด้วยเวล46โอเคอยู่นะไม่ดีมาครับถ้าเราคิดว่าเฮ้ยอันนั้น titanic เหรอ 400 ล้านผมว่ามัน overprice ไปหน่อยครับผมว่ามันไม่เกิน 300M หรอกเฮ้ยวิสานี่ว่าโอ้แต่มี charm ไม่สวยไม่สวยถ้าไม่มี charm ผมจัดแล้วนะ8ล้านเนี่ยไม่ต้องสุ่มแล้วแต่ผมว่าคลิปไอ้กุญแจน่าจะถึง1,000ไลค์แหละแต่น่าจะอีกนานครับเห็นไหมเราชนะละถ้าไม่มีใครเหลี่ยมแบบไม่ได้เอารหัสไก่มาแบบกดอะไรเงี้ยผมว่าชนะนะจบครับ 2.1 ใช่ไหมจบเรียบร้อยครับผมก็โอเคนะไม่ได้แย่มากนี่ครับมาแล้วฮิวสตรอเบอรี่โคกี้1เพชรเขาน่าจะรู้แหละว่าผมมาทำคอนเทนต์อะคนในเซิร์ฟเนี่ย เอาละเขาน่าจะรอประมูลตอนหลังๆกันหรือเปล่า 2.7 ครับ เปิดที่ 2.7 คือผมกะประมาณ 4 ล้านนะครับตัวเนี้ยถ้าเกินนี้ก็ถือว่ากำไรแล้วแต่หวังไว้ 4.5 ถ้าผมได้ 4.5 เนี่ยอีก 500,000 ถือว่าเป็นการแบบเอามาทบไอ้เทคโนเมื่อกี้ก็ถือว่าแบบไม่ได้ขาดทุนอะไรมากคลิปนะผมจะลองมาสรุปยอดดูว่าผมขาดทุนไปเท่าไหร่ตอนนี้เราขาดทุนไปประมาณ 300,000 เพชรละกันนะครับตัวนี้ผมกะไว้ 4 ล้านเพชรนะครับผม 2.7 เองไม่มีทางได้หรอกเพื่อนเพราะว่าผมกล้าพูดเลยว่าเดี๋ยวคนเขาก็เล่นกันเพราะมันเป็นตัวใหม่นะฮะมันน่ารักครับผมเนี่ยเขาเขียนอยู่นะว่าแรป 3.1 ขึ้นถึง 3.46 ได้เป็นตัวใหม่ด้วยครับเห็นไหมสู้กันอย่างก็สู้ครับผมพูดเลยไม่ยอมกันหรอกเห็นไหม3 ล้านนี่แปลว่าคนนี้เขาเหมือนจะอยากได้จริงนะคือเขาแบบเปิดทีคือหลายล้านจัดอะนี่เขาก็พยายามสู้เหมือนกัน bid กันยับ bid กันยับยังไง 3.3 ไปเป็นผมจะเปิด 3.3 เลยนะแบบข้าม 3.2 ไปเลยเฮ้ยหรือจบ 3.15 เอาดีโอ้ไม่ไม่ไม่แล้วไปโอ้ my god เกือบแล้วถ้า 3 ผมขาดทุนยับถ้ามันจบ 3.15 ขาดทุนยับมากแล้วผมจะเปลี่ยนเซิร์ฟเลยเพราะว่าตัวต่อไปจะเป็น Lucky Cat ครับ Lucky Cat ผมกะไม่เยอะครับ 4.5 ล้านขึ้นจริงๆแล้วทุกคนถามว่าพี่เต้ยครับทำคอนเทนต์1เพชรพี่เต้ยจะมาเสียดายแบบเพชรทำไมอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยเอาไว้แบบเอาไว้ลุ้นหน่อยนะครับให้พี่แบบว่าวาง1เพชรแล้วก็แบบไม่ลุ้นไม่ได้แบบกะว่าเออขาดทุนเท่าไหร่มันก็ไม่สนุกนะครับเผื่อบางคนก็อยากรู้ราคาว่าตัวนี้ที่พี่เอาประมูลเนี่ยมันราคาจริงกี่เพชรใจแทบหายเมื่อกี้อย่าเพิ่งไปต่อผมขอนั่งดูเรื่อยๆนะครับชอบดูตอนคนอื่นเขาแบบ bid ประมูลที่เราประมูลกันไปเมื่อกี้ถ้าตัวนี้นะครับไม่เกิน4ล้านพี่จะเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับแต่ถ้าเกินก็เดี๋ยวผมจะเอาเซิร์ฟนี้แหละเฮ้ยเอาดิโอ้โหเจ็บหนักมันเจ็บไปทั้งหัวใจ 3.35 ตอนนี้เราขาดทุนไปประมาณ 650,000 บวกกับ 300,000 เทคโนนะประมาณเราจะขาดทุนไปล้านเพชรแล้วครับทุกคนเราจะขาดทุนไปล้านเพชรแล้วนะครับโคตรเยอะต่อไปก็เป็นตัว Lucky Cat นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ผมกะไว้ 4.5 ล้านขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ rare มากนะครับและแพงมากเหมือนกันตัวนี้งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าเซิร์ฟนี้น่าจะไม่รุ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟโปรเทสเซิร์ฟต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเฮ้ยอันนี้มีเสียงประมูลว่ะเฮ้ย อันนี้ประมูลดุอยู่นะได้อยู่มีคนมี titanic สองคนเฮ้ยอันนี้ได้อยู่ป่ะเดี๋ยวเราเริ่มประมูล Lucky Cat กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่1เพชรนะครับ Lucky Cat ตัวไหนดีอันนี้เลเวล49ตัวนี้เท่าไหร่51เอา49ไปแล้วกันโอเคครับไป Lucky Cat Huge Lucky Cat เป็นตัวที่น่าจะแพงที่สุดแล้วแหละในคิวทั้งหมดที่ผมเอามาประมูล1เพชรในคลิปนี้นะครับไม่รับครับมาดูซิว่า1เพชรเนี่ยเราจะได้กันกี่เพชรนะสำหรับเจ้า Huge Lucky Cat นะครับนี่มาแล้วครับ Lucky Cat ของเราครับ1เพชรไงก็ประมูลกันอยู่แล้วไอคนพวกนี้มันไม่ช้าหรอกเห็นไหมถ้าซื้อแบบนี้คือดีครับผมว่าได้กำไรชัวร์เกิน 4.5 ล้านยังไงก็เกินครับชิวๆรอเลยมันปั่นกันเล่น3ล้านเอ้ย3เพชร4เพชรอะไรเนี่ยเห็นไหม 2.1 เห็นปะเห็นไหมผมว่าจบที่5ล้านเพชรไปตัวเนี้ยหลอมแต่เอาจริงๆนะครับตัวเนี้ยผมว่าเกิน4ล้านอยู่แล้วนะแบบพื้นฐานอะ4ล้านแป๊บเดียวออกจริงๆผมกล่าวไว้5ล้านเพชรนะถ้า5ล้านเพชรโอเคอยู่ไม่แย่มากนะ5ล้านเพชรอะในคลิปนี้นะครับเราขาดทุนไปทั้งหมดประมาณล้านเพชรแล้วนะครับผมก็5ล้านเพชรเถอะประมูลกันหนักๆหน่อยนี่ไม่ยอมกันครับ 2.34 เนี่ยฮะเป็นผมเปิดแล้วนะ 4M อะเอาแบบตรงๆเลยนะแบบเปิด 4M เลยไม่มาเล่นชงเล่นช้าหรอกใครได้เปิดก่อนได้เปรียบครับถ้ามีคนเปิด4ล้านเนี่ยไอคนที่จะสู้ก็ต้องใส่ 4.1 นะครับประมาณนั้นเอาราคาที่ไหวก็ใส่ไปเลยด้วยความที่แบบมันตามชื่อเนาะมีแล้วก็แบบโชคดีเนาะ Huge Lucky Cat เนี่ย bid กันโหด bid กันโหดเอาไปเอาไปจะมีใครกดผิดบ้างปะวะแบบ30ล้านอย่างเงี้ย ทุกคนว่ามันจะมีบ้างไหมที่บอกเขาเห็นในกลุ่มนะแบบมีคนเขียนผิดอะไรเงี้ยประมูลตัวเล็กอะเขียน 50,000 แต่ใส่ศูนย์ผิดอะกลายเป็น 500,000 อะผมเห็นแล้วแบบโคตรฮา 3.12 ได้แค่นี้เองเหรอเฮ้ย 4.5 ดิเพื่อนนี่ครับมีคนเปิด 3.5 แบบนี้แหละเขาอาจจะไหวแค่ 3.5 หรือเปล่าอุ้ยเขาเอาอยู่นะคนเนี้ยเพราะเขาน่าจะอยากได้จริงๆแหละไอ้ฮิวลัคกี้แคทเนี่ย 3.8 คนนี้คือเขาเอาสูงมากเลยนะแต่คนที่สีดำเขาก็ไม่เขาเรียกว่าไม่หวั่นอะละเหมือนจะจบที่ 3.88 จริงๆหรอนี่ครับแต่ผมว่าคนที่เป็นรูปสีเทาสีขาวน่าจะไม่ยอมเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมแต่เริ่มเล่นน้อยนะอาจจะอยู่ประมาณที่4ล้านถ้าเขาเก็งกำไรอ่ะผมว่าไม่เกิน 4.2 แต่ถ้าเขาไม่ได้เก็งเนี่ยผมว่าเกิน 4.5 เหมือนจะนิ่งแล้วนะครับเฮ้ยไม่นิ่งว่ะเสื้อขาวยังสู้อยู่นะครับแล้วเสื้อดำจะสู้หรือเปล่า 4.2 ครับเฮ้ยสู้อยู่ครับเฮ้ยคู่นี้เดือดครับ2คู่นี้เหมือนจะมีแค่2คนนะที่ประมูลแข่งกัน เหมือนจะจบแล้วนะครับ 2 1 ขาดทุนอีกแล้วโอ้ my god ทุกคนหรือผมคิดผิดว่ามันราคาประมาณเนี้ยแต่ผมซื้อ 4.5 จริงๆนะเว้ย Lucky Cat อะผมเจอน้อยมากแบบ4อะมันก็มีแหละแต่มันน้อยโอ้โห 2.18 ไม่ค่อยแล้วกันตอนนี้เราประมูลไปทั้งหมด3ตัวนะครับขาดทุนแบบไม่ใช่ว่าขาดทุนดิมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดทั้ง3ตัวเลยนะก็คือมันไม่ได้เป็นตามราคาที่เราหวังไว้นะครับในเซิร์ฟโปรเทสอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเซิร์ฟธรรมดาดีกว่า normal นะครับเราจะประมูลทั้งหมด2ตัวนะครับ normal ก็จะมีหินเทานะครับกับโดมินัส1ตัวคือตัวนี้นี่ครับก็ตัวนี้ขอสัก 2.7 ขึ้นพอแล้วส่วนหินผมขอ 2.2 ขึ้นพอนะครับแต่คงไม่น่าขึ้นแล้วแหละดูดิ 2.18 ยังไม่มีใครประมูลเลยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟ normal ดีกว่า เซิร์ฟ normal ผมเข้าปุ๊บผมไม่คิดอะไรเยอะครับเราเปิดหินแบบว่าหินเทาเลยครับ1ล้านเพชรเอ้ยไม่ใช่ดิ1เพชรไปไม่เปิดไม่คิดอะไรเยอะครับเปิดเลยเสียงกริ้งอยากรู้ว่า normal จะเดือดหรือเปล่าใน EP นี้นะ EP ที่แล้วนี่คือแบบเซิร์ฟโปรนี่คือแบบให้ผมเยอะมากเริ่มที่10,000เพชรแล้วอะเซิร์ฟ normal เฮ้ยทุกคนนึกว่าจะจบ 1.21 แม่ง ตกใจหมดเมื่อกี้ผมแบบงอมเลยถ้ามันจบ 1.2 เนี่ย 1.3 ได้อยู่ได้อยู่แต่ผมว่าน่าจะเกิน 1.9 นะครับน่าจะเกิน 2 แหละน่าจะเกิน 2เอาแล้วครับ2ล้านแล้วทุกคน 2M แล้วนะฮะก็มันคิดอะไรมากแล้วผมกล่าวไว้ประมาณนี้แหละครับทุกคน2ล้าน2ล้าน1 2ล้าน2เนี่ยน่าจะจบที่2ล้านนะครับเพราะเพิ่มมา 50,000 เพชรนี่คือเยอะมากเลยนะใช่ไหมจบที่2ล้านอุ้ยมีคนสู้ต่อ2ล้าน20,000อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะจบที่เท่าไหร่ แล้วจบที่ 2.02 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มประมูลตัวนี้ต่อเลยนะครับผมทุกคน โดมินัสนะฮะ บอกเลยว่าโคตรเท่ฮิวอะไรนะฮิวอีสเตอร์โดมินัสมา 1 เพชร let's go นะครับผม ตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายของเราไป starting one gem 1 เพชร เปิดก่อนได้เปรียบนะจ้ามัวแต่วางเพชร 2 เพชร 3 เพชร มันจะไปวางตามทันราคาอื่นเขาได้ยังไง ถ้าเป็นผมนะ อย่างที่บอกเหมือนเดิมครับ ผมจะใส่ไปเลย 2.5 เพราะว่าถ้า 2.5 เกินเนี่ยผมก็ไม่เล่นแล้วตัวนี้เอาพูดจริง เพราะว่าถ้าได้ 2.5 ก็ถือว่าเป็นกำไรนะ มันน่าจะขายได้ 3 ล้านเพชรนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอาละครับ 2.5 เป็นราคาที่ผมว่าโอเคนะเนี่ยถ้าเป็นผมเล่นแล้วผมก็หยุดเลย 2.5 ถือว่าเยอะนะครับแล้วจบเลยไหมแล้วชนะการประมูลหรือเปล่า 1 เรียบร้อยครับจบที่ 2.5 คนนี้เนี่ยประมูลเป็นประมูลเก่งด้วยการประมูลเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะใส่ในราคาที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าเราใส่ราคาดักได้อะทุกคนแบบสมมติว่าของชิ้นนี้ราคาแบบ150,000ใส่ไปเลยครับ150,000ไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับถ้าแบบมีคนอื่นเขาเราต้องดูเชิงก่อนนะว่ามีคู่ต่อสู้ไหมถ้ามีใส่ไปเลยครับแต่ถ้าไม่มีก็ค่อยๆใส่ทีละ1เพชร2เพชรเผื่ออาจจะได้ไงก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เกลือทุกอันนะครับ5อันเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่คุ้มเลยสักอันนะทุกคนก็ EP นี้นะครับถ้าถึง5แล้วเดี๋ยวจะกลับมานำประมูล1เพชรใหม่นะทุกคนก็ใครที่ทันละกันก็ถือว่าโชคดีใครที่ไม่ทันก็อดไปหรือว่าอยากให้พี่ไปประมูล1เพชรในไลฟ์สดแต่ว่าที่บอกครับเขาแข่งกันแรงนะในไลฟ์สดเนี่ยแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับ see you ทุกคนบ๊ายบายโหดูประมูลกันเต็มเลยบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า see you ทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆไปเลยครับน้องชาย